สนับสนุนโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น ซันโว
กลับมาอยู่กับผมและก็คุณเบนซ์ในช่วงสุดท้ายของรายการสิงห์สปอร์ตครับช่วงนี้ฮะเราจะให้คุณเบนซ์เนี่ยพาไปเยี่ยมชมหน่อยที่นี่ครับสำนักแต่ง
ครับผม ฮะ ครับอ่า
ของคุณเบนซ์เองแล้วก็ ความรู้เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ทั้งหลายที่อยู่ตรงนี้
ครับ
จุดเริ่มต้น
ครับผม
ในการสร้างสำนักแต่งอันนี้ฮะ
ฮะก็คืออันนี้ก็เป็นที่รู้จักกันในชื่อแบบ
เริ่มยังไง
Area 51 ว่ามันอยู่ซอย
อ่า
51 อะไรอย่างนี้
ครับผม
ครับจากจุดเริ่มต้นก็คือว่าผมเนี่ยก็คืออย่างที่บอกไปก็คือว่าชอบทำเอง
อืม
ตกแต่งเองโมเองซ่อมเอง
ครับ ครับผม
ก็คือว่าทำเองก็คือว่าเราเป็นนักแข่งอ่ะเราก็ควรจะรู้ว่าแบบ
อืม ควรจะรู้ว่า
จุดไหนควรจะซ่อมควรจะเปลี่ยน
ปรับเปลี่ยนยังไง
ใช่ก็คือว่ามันไม่มีใครเข้าใจรถเท่ากับคนที่ขี่หรอกเราเป็นนักแข่งเราก็รู้ว่าแบบจะตกแต่งอะไรเปลี่ยนยังไงเราก็มานั่งทำเองพอเราทำเองเพื่อนเพื่อนที่ขี่ในกลุ่มก็แบบอ้าวอยากจะเอามาให้ทำด้วย
ครับผม อืม ครับ อืม
เราก็อ่ะทำมาแล้วก็ทำเราก็ชอบทำจนวันหนึ่งก็แบบ
อืม
เราก็คิดว่าแบบเออไหนๆเราก็มีสถานที่อยู่แล้วแล้วเราก็พอที่จะทำได้แต่งได้เงี้ยเราก็เลย
ครับ อืม
เปิดเป็นร้านขึ้นมาเพื่อที่จะแบบรองรับคนภายนอกที่อยากจะทำเป็นรถแข่งรถแต่งรถซิ่งอยากจะซ่อมแซม
อืม ครับ อืม
modify หรือแบบ maintenance เนี่ยเราก็ทำได้หมดทุกอย่าง
ครับผมที่นี่เปิดมากี่ปีแล้ว
ครับ ประมาณ2-3ปีครับ
2-3 ปีแล้ว
ใช่แล้ว
อ่าส่วนตัวแล้ว คันไหนนี่คือรถของคุณเบนซ์ในนี้
จะเป็นจอดอยู่ข้างใน
ข้างใน2 คัน 3 คันเมื่อกี้
ใช่ใช่ครับ อ่าฮะ
เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม
ครับ ได้
อ่ะอยากให้แนะนำหน่อยครับว่าที่จอดอยู่ข้างหน้าเนี่ยมีรถอะไรบ้าง
อย่างอันนี้ก็จะเป็น3คัน3ยี่ห้อเลย
ครับผม
3สไตล์ไม่เหมือนกันเลยอย่างคันสีเขียวก็จะเป็น Kawasaki ZX-10R
อืม ฮะ ครับผมความพิเศษของคันนี้
ครับ คันนี้อย่างที่เห็นเนี่ยคือหลักๆเลยคันนี้จะเป็นรถที่แบบพิเศษมากๆ
ที่มันโดดเด่น ครับ
ก็คือว่าจะเป็น limited มีแค่25คันในโลก
อืม
เป็นตัวฉลองแชมป์โลกของ World Superbike
ฮะ
ครับก็คือเนี่ยจะมีเพจมาบอกว่าเนี่ยเป็น1ใน25คัน
อ๋อ
อันนี้ก็คือเป็นรถเก็บรถหายาก
ครับผม
ครับและอย่างคันกลางก็จะเป็นที่ยอดนิยมในยุคนี้เลย
อืม อ่า
จะเป็น BMW
ฮะ
S1000RR
ครับผม
ซึ่งเรียกได้แบบว่าเป็นคลาสพันที่คนนิยมเยอะที่สุด ไม่ว่าจะแบบการแบบความแรงของแต่งเยอะทำโมง่าย
อ๋อ อืม รูปลักษณ์สวยงามอืม
ครับ อย่างคันสีฟ้าขาวนี่จะเป็น Suzuki
ครับ
GSXR
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นแนวแบบซิ่งซิ่งหน่อยของแต่งก็หาง่ายคนแบบว่าวัยรุ่นชอบ
อืม อ๋อ
ทำกันแบบ ไม่ได้แพงถึงกับ BM แต่ก็แรงได้พอๆกัน
ครับผม อืมอย่างนี้กี่ซีซีฮะ
ฮะ อันนี้1,000 ซีซีหมดเลยครับ
พันหมดเลยอ๋อ
ใช่แล้ว ครับ อย่างคลาสพันมันจะเป็นที่นิยมสุด
ครับผม
คือ ใช้งานได้แบบ ครบอะ
อ่า
แรงด้วยเลี้ยวก็ได้แข่งสนามก็ได้แข่ง drag ก็ได้
อืม อย่าง มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์
ครับ
รุ่นไหนยี่ห้อไหนที่เขาบอกว่าทำความเร็วได้สูงสุดอะครับ
สูงสุดตอนนี้ที่ปีใหม่ๆออกมาน่าจะเป็น Kawasaki Ninja H2R
ครับผม H2R Ninja
ครับใช่เพราะว่ามันจะเป็นมีระบบ Supercharge ด้วย
ครับผม
วิ่งได้ประมาณแบบเกือบ400อ่ะความเร็วเกือบ400กิโลเมตรต่อชั่วโมง
400กิโลเมตรต่อชั่วโมงโอ้โห
ใช่ฮะ
แล้วคนขับจะเป็นยังไงอะความรู้สึก
คือจะไม่เหมาะกับการใช้งานทั่วไปละจะเป็นเหมาะกับการขี่ในสนามไปเลย
อ่า อืม
รถแบบแรงขี่บนถนนยากประมาณนี้
อย่างคุณเบนซ์
ครับ
เคยขี่และทำความเร็วสูงสุดเท่าไหร่
ก็ บนถนนเนี่ยก็เคยมีนะแบบขี่200 300คือแบบต้องถนนโล่งๆเลยอะไรเงี้ยซึ่งแบบก็ค่อนข้างอันตรายมากอะเราก็ต้องแบบมีสติพร้อมอยู่ตลอดเวลาครับซึ่งก็ไม่ควรทำเพราะว่าบนถนนมันในประเทศไทยก็พื้นไม่ค่อยจะดีอยู่แล้ว
อ่า อ่า อืม อืม นะถนนไม่ค่อยจะดี
ไหนจะรถยูเทิร์นไหนจะหมาไหนจะอะไร
อืม อืมเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับไปครับ
ครับผม
อ๋อในส่วนนี้ครับในส่วนนี้เป็นส่วนของอะไรครับคุณเบนซ์
เป็นส่วน garage ครับซ่อมบำรุงก็คือว่าเนี่ยรถลูกค้ามา maintenance
ครับผม อ่า อันนี้ก็เป็นรถของลูกค้า
ใช่ครับมาตกแต่งซ่อมแซมเปลี่ยนยางถ่วงล้อคือทำได้ทุกอย่าง
อืม ครับผม
จริงๆก็คือว่าเน้นว่าทำรถตัวเองตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อืม อืม
เราคือไม่ต้องแบบไปพึ่งใครอ่ะ
ครับผม
เราอยากจะทำแบบรถเราเองทำได้หมดแล้วทีนี้ก็
อ่าฮะ อันนี้ทำเองด้วยมีช่างด้วยทำเองด้วย
ใช่ใช่ครับทำเองด้วยมีช่างด้วย
อ่า
ครับ
พูดถึงการขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์
ครับผม
พื้นฐานที่สำคัญต้องมีอะไรบ้างครับ
ฮะ จริงๆเน้นที่อุปกรณ์ safety ก่อนอันดับแรกซึ่ง
อืมครับผม
คนที่ขี่ทุกวันนี้อาจจะมองข้าม
ฮะ
แม้แต่ตัวผมเองเนี่ยบางทีก็อาจจะแบบใส่เสื้อยืดกางเกงยีนไปขี่ซึ่งมันค่อนข้างอันตราย
อ่าอ่าฮะ ครับผม
ซึ่งถ้าเกิดว่ามันยังไม่เกิดอะไรขึ้นมามันก็ดีแต่ถ้ามันมีอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยมันก็คอย
อืม
safety ให้เรา
อาจจะมีเรื่องของนะความประมาทอย่างเงี้ยเราก็
ใช่เพราะว่าเราไม่รู้อยู่แล้วนี่ว่าพรุ่งนี้เราจะมีอุบัติเหตุเรามันคาดเดาไม่ได้เราก็ควรที่จะ
อืม ครับผม อืมอืม
safety ไว้ก่อนซึ่งทุกวันนี้ผมก็เปลี่ยนแล้วมาใส่แจ็คเก็ต
อืม อ่าฮะ
หมวกคือหมวกกันน็อกอ่ะมันแน่นอนอยู่แล้ว
ครับผม
หมวกกันน็อกถุงมือแจ็คเก็ตรองเท้า
อืม อุปกรณ์ดีๆก็สามารถทำ
จากหนักให้เป็นเบา
อ่าอ่า
ครับจะดีกว่าก็คือเราจะได้ขี่ไปนานๆ
อ่าฮะ
มีความสุขกับมัน
ปัญหาล่ะครับปัญหาของมือใหม่
ครับปัญหาเลยก็คือว่า ไม่รู้ limit ของตัวเอง
อืม
เราซื้อรถมาขี่บางทีมันแรงเกินที่เราจะควบคุม
ใช่รถมันเกินที่จะควบคุม
เรายังไม่ชินกับ
อ่าฮะ
ความเร็วความแรงระดับนี้ซึ่งพวกเนี้ยมันเป็นประสบการณ์ที่มัน
ครับผม อืม
จะสอนเราว่าการตัดสินใจจะแก้ปัญหาอย่างนี้จะเบรกจะ
อืม
change เกียร์จะหลบอย่างเงี้ยต้องทำยังไงบางคนมาถึงซื้อรถปุ๊บหูบิดไปเต็มที่เลยเจอรถตัดหน้าเจออะไรเงี้ยก็ทำอะไรไม่ทันก็ประสบอุบัติเหตุกันก็มีให้เห็นกันทั่วไปจริงๆควรจะมีทักษะไปขี่สนามไปเรียนก็ได้หรือแบบ
ฮะ อืม อืม อืมที่ทำที่ดีที่สุดนะ
ไปลองสนามคือ
อืม
ไม่จำเป็นต้องไปแข่งกับคนอื่นเราไปลองสนามเพื่อที่ให้เราคุ้นเคยกับรถ
ครับ อืม
ชินกับรถการแก้ปัญหาอะไรพวกนี้
คุณเบนครับ
ครับผม
ถ้าผมเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ยังไม่เป็นเลย
ฮะ
แล้วมาเริ่มต้น
ครับ
อยากได้เห็นคนอื่นเขาขี่เห็นคุณเบนซ์ขี่โอ้โหอยากขี่บิ๊กไบค์บ้างสามารถทำได้ไหม
อยากมีบิ๊กไบค์บ้าง ฮะ คือต้องบอกก่อนว่าคันแรกที่ผมซื้อเลยเนี่ย
อ่าฮะ
ผมก็ขี่ไม่เป็น
ครับ
ขี่รถมีคลัตช์ไม่เป็น
อ่า
แต่ชอบก็เลยให้เพื่อนเนี่ยสอนขี่รถมีคลัตช์ก่อน
อ่า ครับ
แล้วก็ไปซื้อซึ่งตอนนั้นจะเป็น400ซีซี
อืม
ก็ไม่ค่อยมีความรู้อะไรแต่ว่าเราอาศัยว่าแบบเราค่อยๆศึกษาเอาแต่สำหรับคนที่อยากจะไม่เคยมีทักษะเลย
อ่าฮะ ครับ อืม
มาขี่เลยถามว่าได้ไหมก็ได้เรามีตังค์ก็ไปซื้อเลยแต่จะถามว่าอันตรายไหมก็มีส่วนมีส่วน
อืม มาก <laughs> เออ
คือตอนนี้มันมีให้เลือกหลายหลายคลาสหลายพิกัดก็คือ
ครับผมอืม
เริ่มต้น300
เราควรจะเริ่มต้นจากเครื่องยนต์ซีซีเบาๆก่อน็นะ
ก มันก็ทำให้เรามีทักษะของมันแต่ถามว่าเราจะโดดมาเล่นตัวพันเลยได้ไหมก็ได้มันก็ไม่มีใครห้ามคุณถ้าคุณซื้อแต่ว่ามันก็อาจจะ
อ่า อืม อืม ครับ
แรงเกินตัวไป
อืม
คือบางคนก็ไต่ระดับมา300
ฮะ
600พันอย่างเงี้ยเราจะได้คุ้นเคยกับความแรงย่านความแบบกำลังเครื่องยนต์เนี้ยเราจะได้เอามันให้อยู่
อืม ครับ อืม อืม
ฮะ
อยู่วงการบิ๊กไบค์มา นานพอสมควร
ครับผม
วงการคนในวงการก็รู้จักกันเยอะแยะ
ครับ
อยากเห็นวงการบิ๊กไบค์เป็นยังไงบ้างบางครั้งเนี่ยเราเจอข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์ว่าแบบกลุ่มบิ๊กไบค์เนี่ย
ฮะ ครับ
ไปทำถนนเขาเลอะเทอะไปบิดเสียงดังบ้าง
อ่า ครับ
อยากเห็นทิศทางของคนมองเป็นยังไงบ้าง
ก็ จริงๆอ่ะคนทุกวันนี้ขี่กันเยอะมากคือเราไม่สามารถไปควบคุมเขาได้หรอก
อืม เมื่อก่อนเขาจะเหมารวมไงว่าคนกลุ่มบิ๊กไบค์เนี่ยเขามันไอคนขี่บิ๊กไบค์เนี่ยมันต้องเป็นพวกเดียวกันมันต้องรู้จักกันหมด
อ่า ครับ อ่าเหมือนกันเหมารวม
อ่าอ่า
จริงๆบิ๊กไบค์ก็คือ ยานพาหนะประเภทหนึ่ง
ครับ
ที่ก็เหมือนทั่วไปเหมือนรถแต่งรถซิ่งรถอะไรเพียงแต่ว่าอาจจะดูว่าแบบ เวลามีเรื่องเนี้ยก็โดนเหมารวมไปซึ่งเราไม่สามารถไปควบคุมได้ทั้งหมด
อืม ครับผม
แต่ก็อยากจะแบบให้แบบคอย มีสตินิดนึง
อืม
จะทำอะไรจะขี่อะไรยังไงก็แบบให้นึกถึงแบบส่วนรวม
ครับผม
แล้วก็ ก็คือว่าเน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักอย่างผมเนี่ยขี่มาปีนี้ก็เข้าที่ปีที่11แล้ว
ครับ
จากที่ขี่แว้นแว้นซิ่งซิ่ง
อืม
ไปแข่งบ้างอะไรบ้างตอนนี้ก็มาจัดงานแข่งเองแล้ว
อืม อืม
ก็เนี่ยไงคอนเซปต์งานแปลว่าบิดหมดปลอก
ครับผม
ก็คือจะเป็นงาน drag
ฮะ
คือเราเคยซิ่งข้างนอกมาก่อน
ครับ
มันอันตรายเราอยากก็
ฮะ
ใครชอบความเร็วความแรงก็มาในสนามเลยอย่างเงี้ยจบกว่าปลอดภัยด้วย
อืม อืม อืมแอบถามอีกข้อ
ครับผม
11ปีที่ผ่านมาเคยมีอุบัติเหตุบ้างไหม
ฮะ โอ้ย นิ้วน่ะนับไม่พอเลยถ้าอย่างนั้นน่ะแต่ว่าส่วนมากจะคือในสนาม
ครับผมอา อะฮะ
ข้างนอกถนนเนี่ยจำได้แค่ประมาณ2ครั้ง
อืม
11ปีเนี่ยล้มแค่2ครั้ง
อืม
ซึ่งอาจจะความประมาทของคนอื่นด้วยของเราเองด้วยแต่ก็โชคดีที่ไม่ได้เป็นอะไรมากแต่ในสนามเนี่ยทุกอย่างมัน
ครับ อืม
safety รองรับหมดแล้วเราใส่ชุดแข่ง
อืม
racing suit เนี่ยล้มไปปุ๊บรถพยาบาลมาช่วยปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเครอดปลอดภัยไม่มีอะไร
ครับผม อืม อืม
มันต่างกัน
อืมก็ฝากสำหรับคนที่สนใจในการขับขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยเนาะอาสุดท้ายแล้วให้คุณเบ้นฝากผลงานหน่อยว่างานมีที่ไหนอะไรยังไงบอกได้เลยครับ
ครับ ฮะ ครับ ก็สำหรับคนที่ชื่นชอบการแข่ง drag นะครับก็คือประเภทแบบความเร็วความแรงแต่งรถมาประชันกันเนี่ยไม่ต้องไปแข่งกันข้างนอกมาที่งาน
อืม
บิดหมดปอกนะครับจัดที่สนามบางกอก Drag Avenue ที่คลอง5นะครับสนามต่อไปเนี่ยก็คือเมษา
ครับผม
สนามล่าสุดเพิ่งผ่านมาเมื่อสิ้นเดือนที่แล้วสนามต่อไปเมษาแล้วก็ปีนี้จัดทั้งหมด4สนาม
อืม
มีก็มาแข่งในสนามถ้วยรางวัลก็ได้เงินก็ได้ชื่อเสียงก็ได้แล้วก็ยังดีกว่าไปแข่งข้างนอก
ครับผม อา อาปลอดภัยกว่าเยอะเลย
ไม่เดือดร้อนใคร
เอาละครับวันนี้ผมกับคุณเบ้น
ใช่ครับ
ต้องขอลาไปก่อนเวลาของเราหมดลงแล้วครับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีสิงห์คอร์ปอเรชั่นด้วยครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับครับ
เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีคร
อื้อัฮือคันนี้สวยมากเลยล่ะครับ
บ ครับ
สนับสนุนโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น ซันโว